Hollywood Game Night Thailand
มาถึงรอบสำคัญที่สุดในฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์แล้วนะครับนี่คือรอบแจ็คพอต หนึ่งแสนบาทจะเอาไปได้หรือไม่วิธีการคือชื่อมันจะขึ้นมาที่ข้างหลังจอทีวีนี้คุณไม่เห็นเพราะคุณนั่งอยู่ตรงนี้สองท่านนี้ยืนอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วเขาจะใบ้ให้คุณพูดชื่อที่ขึ้นมาถ้าขึ้นมาชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยก็ต้องเอาให้ครบหมดทุกอันเพราะฉะนั้นพูดยาวๆไว้ก่อนเลยเอาให้สุดไปนะครับได้หนึ่งชื่อได้ สองพัน บาทตอนใบ้ห้ามฟาวนะครับนกกับเบิร์ดคำทับศัพท์อะไรต่ออะไรพยายามอย่าฟาวอย่าพูดคำที่อยู่ตรงนั้นนะครับอธิบายผลงานเขาเขาเป็นแฟนใครอะไรยังไงได้เลยหมดทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าได้มาหนึ่งชื่อใน เก้าสิบ วิ สองพัน บาทแต่ใน เก้าสิบ วินี้ถ้าได้ สิบ ชื่อเมื่อไหร่ทุกอย่างจะกลายเป็น หนึ่งแสน บาททันที คุณเป็นคนเดียวที่ข้ามชื่อได้เพราะฉะนั้นพอเขาส่งซิกมาว่าชื่อนี้ยากคุณต้องพูดว่า
ข้าม
ข้ามปุ๊บมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีเลยพร้อมไหมครับ เตรียมตัวขอให้คุณโชคดีได้ หนึ่งแสน ไปเริ่มกันเลยครับซุปตาเต็มสิบไป
สู้ครับสู้ครับ
พร้อมเตรียมตัว เริ่ม
เชฟบะ
เชฟบะนักร้องค่ะ
ฮายอาภาพรนครสวรรค์
ให้มาพรเอาไป
เออ
ตลกค่ะตลก
ตลก
มีหนวดตลกตลกรุ่นเก่าแล้วมีหนวดสูงสูงใส่แว่นมีหนวด
มีหนวดมีหนวด สูงสูง ดันดาราดันดารา
อ่าโน้ตเชิญยิ้ม
ปะจะ
ได้ครับไป
เออแฟนพิมถา พิมถา
ดารา นาดาว
เมไหนไฟแรงเฟอร์พระเอก
นาดาว
ที่ข้ามครับ
ข้ามไปข้ามไป
ข้ามข้าม
เอ่อ ร้องเพลงแกมมี่เอ่อทรายกับทะเลทรายกับทะเล
ชื่อเพลงอะไร
ถูนันทิดาแก้วบัวสาย
จ้า
โอเค
เก่งมาก
ได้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 
แม่แม่ของโทนี่
โทนี่แฟนแก้วอ่ะ
ร้องเพลงเพลงเพลงหมอลำ
โทนี่อะไร
โทนี่ลากแก่น
โทนี่อะไร
อ่า
แล้วแม่เขาชื่อ
รากแก้วไม่ใช่
เอ่อสีสีชมพูอะไรสีชมพูอะไรชมพู
ข้ามเลยพี่ครับ
ข้ามข้ามข้าม
โอเคโอเคข้าม
ข้ามไป
โอ้
หมูย่างหมูย่าง เนื้อย่างเนื้อแกะย่างมาจากที่ไหน
คน คนในประวัติศาสตร์จีน
เจงกิสข่าน
ถูก
โอเคได้อยู่ได้อยู่
เอ่อหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคเอ่อข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
ข้ามข้าม
ข้ามไป
เอ่อโหนอะไรเราโหนเลยขึ้นขึ้น
โอ้รถเมล์
โหนรถเมล์รถเมล์อะไรถูกต้อง
รถเมล์คันหนึ่งนิด
โอเคได้ได้ได้ไปไป
ครับ เอ่อ
ภาคการ์ตูนช่องเก้าการ์ตูน
ครัวคุณ
น้าต่อยเซเบ้
ถูกต้องครับ
ต่อยใช่ไหมได้เร็วเร็ว
เอ่อตัดผม
ตัดผมตัดผมตัดผมร้านตัดผม
อ่าพี่เด
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม
ข้ามไป
นักนักนักเทนนิสผู้หญิงตัวดำ
นักเทนนิสเทนนิสผู้หญิงตัวใหญ่ๆ
เซเลน่าวิลเลียม
โอ้ เร็ว
อ่าโอ้โห
ข้าม
โอเค
มากเก่งมาก
โอ้โห
ได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
เราจะได้ดูดมากแล้วใช่ไหมเนี่ย
และคุณปิ้นนะครับได้ไปทั้งหมด
ทั้งหมด
เจ็ดชื่อรับกลับบ้านไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อ่ะให้ดู บานเย็นลากแก่น
ชมพูชมพูบานเย็น
เออ
ขอโทษครับ
เจงกิสข่านได้อันนี้ข้ามไปคุณอนุทินชาญวีรกูล
ถ้าพูดว่ากันได้เลยนะ
เออกันรู้เลยโอ้โหอันนี้อ่ะใช่ใช่ของเขานะฮะแต่วันนี้สนุกมากๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาปาร์ตี้กับผมนะครับ สนุกจริงๆคุณผู้ชมทางบ้านถ้าสนใจอยากได้เงินแสนไปใช้นะครับสมัครเข้ามาได้เลยนะครับทาง LINE Official หรือว่าอีเมลมาหาเราก็ได้พบกันใหม่อาทิตย์หน้า Hollywood Game Night Thailand
เชื่อกันไหมในสตูนี้ว่าสามคนนี้คือเกิดวันเดียวกัน
ฮะ
จริง
เออ
เป็นเพื่อนกันมาสามปีแล้ว
ใครเพื่อนใครเพื่อน
เด็กนะตอนนี้ใครท้องอยู่เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าอยู่ดีๆก็เกิดวันเดียวกันทั้งสามคนน่ะ
พี่วันดีขี้หมู
ไหล
คน
จาก
มา
รวมกัน
เจอค่ะ
นี่คือปาร์ตี้อาเพศแห่งปี
พี่หนูกับฟัน
ไม่ใช่
ชักเยอะ
สักยาได้ไป
ฝนเร็ว
มวย
อ้าว
ฟาวมันขึ้นคำว่ามวย
จะไปต่อยมวยจะต่อยเนี่ยแหละ